บางทีอย่างเช่นช่วงเนี้ยไม่มีอะไรต้องคิดเราฟังธรรมศีลบริบูรณ์โดยปกติเราก็เออมีความสดชื่น แต่พอมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจขึ้นมาเราไปคิดจงใจละสร้างกรรมเกิดกรรมแล้วอยู่ในก้อนกรรมนั้นมันก็ต่ำกว่ามาตรฐานของความเป็นมนุษย์ใช่ไหมถึงตัวเราจะเป็นมนุษย์จริงแต่สภาวะจิตใจอนุสัยคือความเคยชินมันเปลี่ยนไปแล้วแต่พอเรามีสติปุ๊บมันกลับมาตั้งอยู่ในสภาวะเดิมความเป็นมนุษย์ เออมันก็สดชื่นขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าศีลมันมากขึ้นคือศีลของเราบริบูรณ์ขึ้นมันจะรู้สึกว่าฉันมีความสุขทำอะไรมีความสุขไปหมดนั่นคือสภาวะที่ไม่เบียดเบียนใครเลยมีความสุขสดชื่นอยู่ตลอดมันก็จะสูงกว่ามาตรฐานเดิมอันนี้ก็เริ่มเป็นไปในทางเทวดาเป็นภพภูมิของสวรรค์เป็นไปในทางสุคติ แต่ถ้าเมื่อจิตใจเราห่อเหี่ยวมันก็ตกต่ำลงเพราะนั้นเมื่อใดที่เราไม่มีศีล ชีวิตของเราก็ไม่ปกติแล้วข้อใดข้อหนึ่งตกลงไปเวลาดื่มสุรามาตรฐานช่วงนั้นมันก็จะตกลงไปนิดนึงเขาอาจจะได้ศีลข้ออื่นใช่ไหมแต่ข้อนี้ไม่ได้เพราะตกลงไปมันก็จะเพิ่มอนุสัยอนุสัยความเคยชินคือทุกวันต้องกินถ้าไม่กินมันก็จะวุ่นวายมันก็จะกระสับกระส่าย ใช่ไหมเพราะมันติดเป็นอนุสัยแต่ถ้าเลิกได้ปุ๊บไอ้มาตรฐานตัวเนี้ยมันก็จะอัพขึ้นมาอยู่ในเกรดเดิมของมันแต่ทีนี้พอไปสำรวมใจมากขึ้นเลเวลตัวเนี้ยมันก็อัพขึ้นจากความเป็นมนุษย์ก็สูงขึ้นจิตใจก็สูงเป็นพรหมอย่างเงี้ยเป็นเทวดาอย่างเงี้ยแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรา up level แบบนี้พระเจ้าให้เราเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรเลยไม่ต้องเอาความเป็นมนุษย์ไม่ต้องไปเกิดเป็นเทวดาพระเจ้าสอนให้เราหลุดพ้นจากสิ่งพวกนี้เพราะอะไรเพราะเกิดมาเป็นมนุษย์ต่อให้เป็นคนรวยก็ยังไงก็ต้องทุกข์ใช่ไหมเกิดมาเป็นเทวดาเทวดายิ่งทุกข์เลยอายุยืนเขาได้ความทิพย์จริงแต่ว่าอายุยืนมากเลยพออายุยืนเนี่ยมันไม่ได้อยากเข้าใกล้ธรรมะแล้วเพราะติดอยู่ในความสุขเวลาเราตายเนี่ยเราอยากไปเกิดเป็นเทวดาไม่อยากหลุดพ้น แต่เทวดาเวลาตายเนี่ยสุคติคือที่ไปของเทวดาเทวดาต้องการมาเกิดเป็นมนุษย์ มันกลับกันไงเพราะสูงสุดแค่เทวดาเพราะรู้แล้วว่าเป็นเทวดาอายุยืนยืนไม่เหมาะกับการที่ปฏิบัติธรรม เทวดาชั้นแรกจาตุมหาราชิกาคิดดูห้าสิบปีมนุษย์เนี่ยเท่ากันหนึ่งคืนหนึ่งวันของเขา พระเจ้าปฏิบัติแค่หกปีบรรลุเนี่ยเทวดาก็เห็นอย่างเงี้ยเพราะนั้นเทวดาเลยพอใกล้ตายเนี่ย จะตั้งความปรารถนาขอให้มาเกิดเป็นมนุษย์ ขอให้มาเจอพระพุทธเจ้าแล้วก็ขอให้ได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่คือเทวดาที่เขาต้องการต่างจากเรานะเราก็ทำบุญทำทานต้องการไปเกิดเป็นเทวดาพระเจ้าบอกว่าไปเกิดเป็นเทวดาถ้าไม่ใช่เทวดาที่เป็นอริยะเทวดาเนี่ยตายแล้วไปไหนพระเจ้าเขี่ยเศษดินขึ้นมาดินเท่าปลายเล็บแล้วก็ถามภิกษุดินที่อยู่ในโลกนี้ในมหาปฐพีนี้อันไหนมากกว่ากันภิกษุก็บอกว่าดินในโลกนี้มากกว่าดินในปลายเล็บดินในปลายเล็บนะเทียบไม่ได้มันเล็กมากพระเจ้าบอกว่าเทวดา ที่ตายแล้วจากความเป็นเทวดาแล้วมาเกิดเป็นเทวดาอีกนะแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์นะแค่เศษดินปลายเล็บไปตกนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ยมีมากเท่ากับดินในปฐพีนี้ในโลกนี้ เพราะฉะนั้นเทวดาไม่ได้สุดไง พระเทวดาก็ตายได้พรหมก็ตายได้เทพก็ตายได้ ผู้ที่หลุดพ้นมีเพียงพระอรหันต์พระอริยะเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าไปเป็นเทวดาไม่ได้เป็นอริยะต่อให้เกิดมาเป็นคนรวยยังไงก็ต้องทุกข์ ใช่ไหมการเกิดเป็นทุกข์